มันจะมีวันหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว และเราต้องทิ้งทุกอย่าง ทั้งญาติพี่น้อง ข้าวของ สมบัติเงินทอง ต้องทิ้งหมด นั่นคือทุกคนต้องเดินไปสู่ความแตกสลาย แต่พระศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความละเอียดลึกซึ้งในมุมมองในวิธีคิด ท่านมีคำถามอยู่ภายในใจว่า ทุกชีวิตล้วนเกิดมาต้องตาย ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยคิดกันเรื่องนี้ หรือไม่กล้าแม้แต่ที่จะคิด เพราะคำว่าตายมันมีความหมายที่น่ากลัว แต่บางคนเรื่องชั่วๆกลับไม่กลัวกัน เลยไม่พากันมีเวลามาคิดว่าจะแก้ปัญหาเรื่องความตายอย่างไร หลายคนจึงปล่อยตัวเองตายไปอย่างเปล่าประโยชน์ ไปอย่างไร้ความหมาย คิดแต่ว่าระหว่างที่ตัวเองเดินไปสู่ความตายนั้น จะทำอย่างไรให้อยู่กินสบาย อยู่ดีมีสมบัติข้าวของเงินทอง สะสมไว้ให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะทุกวันนี้ สังคมวัดกันด้วยวัตถุ ไม่ได้วัดกันที่คุณงามความดี จึงพากันคิดกันได้แค่นั้น พระพุทธองค์ท่านไม่ได้ทรงคิดแค่นั้น พระองค์ทรงคิดค้นฝึกฝนตนเอง หาคำตอบให้กับตนเอง โดยการเสียสละ หลีกเล้น ปลีกวิเวก จนพระองค์ได้ตรัสรู้แจ้งเห็นจริง แจ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงคิดค้นและฝึกฝนตนอยู่ ท่านก็ไม่ได้เก็บไว้แค่เพียงคนเดียว ท่านก็นำความรู้เหล่านั้น มาเผื่อแผ่ให้กับสัตว์โลกผู้ที่ยังข้องอยู่กับทุกข์อยู่ เพื่อให้สัตว์ทั้งหลาย พ้นออกจากกองทุกข์นี้